ค่ะ ก็กลับมาสวัสดีกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่ 6 กันยายน ปี 2566 วันนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ วันนี้พามาดูงานสวยๆ ให้ พี่น้องทุกท่านที่ติดตาม รับชม ไลน์ แล้วก็ YouTube แล้วก็ ใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะคะ ได้รับชมผลงาน ที่ออกมาได้สวยงาม รูปลักษณ์ออกมาได้สมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นไม้ลายอีกชนิดหนึ่งก็คือเรียกไม้มะริดนะคะ อันนี้เป็นลายแปลกตาที่ไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วๆไป ลายจะซ้ำซ้อน ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ไม้ลายนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ ลายนี้ ซึ่ง ส่วนมากก็จะมีแต่ลายนี้ที่เห็นกัน ถือว่าลายนี้ก็สวย สีก็ค่อนข้าง ดุดัน ทะมึนนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ อันนี้เช็ดด้วยน้ำมันนะลายจะสวย อันนี้เรามาดูไม้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ความหนาของเขาก็ได้ แล้วอันนี้เราได้ขาที่เป็นไม้มะริดเหมือนกันทั้งสองตัวนะคะ งานไม้ตัวเนี้ย ตอนนี้ ราคาค่อนข้างสูง ถือว่าสูงมากๆกับเทียบกับสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนที่ใครที่มีอยู่ในมือนี่ราคาน้อยๆ ราคาไม่แพง แต่ตอนนี้ถือว่ามีทรัพย์อยู่ในบ้านมหาศาลเลยค่ะ อันนี้แหละเขาเรียกว่า เป็นต้นทุนที่ คนรักคนชอบไม้เก็บสะสม อันนี้ใครมีนะคะ ทำสวยๆ แล้วก็สามารถเปิดขายได้เลย ไม้มะริดตัวนี้ อันนี้ขนาดความกว้าง 90 นะคะหนาด้วย 2 นิ้ว ความสูง 75 ขาก็จะออกแบบมา กึ่งกึ่งไทยประยุกต์เขาเรียกไทยประยุกต์นะคะ สองตัวนี้ราคาก็ เหยียบเหยียบ 300,000 <laughs> จะพูดไปก็เอามาให้ชมกัน ถือว่าเป็นงานที่ออกมาสมบูรณ์แบบค่ะ สวยงามทั้งคู่นะคะ ลวดลายต่างกันไป แล้วก็ฝากให้พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมในผลงานตัวนี้นะคะ ได้ชมกันแบบจุใจแล้วก็เต็มตา เขาเรียกว่า เป็นงานชอบแล้วก็สะสม แล้วก็มีคุณค่าด้วยนะคะ จริงๆแล้วงานไม้เนี่ยเป็นงานที่ มีราคาค่อนข้างสูง ยิ่งเป็นไม้ดีๆควรค่าแก่การสะสม บางคนไม่ได้สะสมเงินทองนะคะ แต่สะสมความชอบก็คือชอบไม้แล้วก็สะสมไปด้วย อันนี้เจ้าของนี่เป็นท่านผู้หญิงนะคะ <laughs> เป็นท่านผู้หญิง แล้วก็ชอบงานไม้นี่เห็นแล้วก็ถูกใจนะคะถูกใจแล้วก็ขอเป็นเจ้าของทั้งสองชิ้นเลย อันนี้ก็ฝากมาให้ชมกันนะคะ ลวดลายสวยค่ะ ลวดลายของไม้มะริดเนี่ย มัน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แตกต่างกันมาก อันนี้ไม้แผ่นเดียวนะคะ บางท่านคิดว่าเป็นไม้สองแผ่นต่อไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นลายของเขา ให้เห็นชัดเจน ถ้าซูมเข้ามาก็จะเห็นชัดๆ กล้องซัมซุงชัดเวอร์ <laughs> ลายชัดเจนมาก ค่ะ แล้วก็สีสันของเขาก็จะแปลกตา แล้วก็ลายอันนี้ก็จะห่างๆ แต่ว่าการห่างของเขามันเป็นห่างแบบศิลปะ มีศิลปะลวดลายต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเห็นลวดลายของไม้ของเนื้อไม้ของสีสัน ส่วนตัวนี้ได้ความหนาดีค่ะ ได้4 นิ้วนะคะ กว้างก็80 ความหนาก็10 นิ้ว ยาว2 เมตร ตัว2ตัวนี้ยาว2 เมตรเท่ากันนะ ค่ะ วันนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้กับงานไม้มะริดทั้ง2ชิ้นแต่ลายต่างกัน เทียบให้เห็นชัดๆว่าลวดลายต่างกันไป ท่านผู้ชมทุกท่านมีสิ่งใดสงสัยหรือว่ามีสิ่งใดที่จะปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องงานไม้ต่างๆเนี่ย Pavalee ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านไม่ว่าจะโทรจะไลน์จะแชทจะอะไรก็ ทุกช่องทางติดต่อยินดีเลยค่ะ วันนี้ Pavalee ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ